I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can.
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เด็กชายหัวลูกชิ้นจะมาทำอะไรให้กิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ลุงหมา
ลูกหมา <laughs> เอาเป็นลูกหมา เอาวันนี้ทำอะไรเนี่ย มีอะไรบ้าง
ทำไข่
มีไข
ไข่ของจริง
่ ไข่ของจริง อันนี้อะไรเนี่ย
ไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง อันนี้อะไร
สาหร่าย
แล้วเนี่ย
นม
นม แล้วทำอะไรให้กินครับ ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
วันนี้อยู่บ้านทำไข่ตุ๋น
ขอไป
มีสัตว์ป่ามาช่วยทำให้กินด้วย อันดับแรกทำอะไรครับ
อันดับแรก
ตอบค่ะ
อันดับแรกต้องตอก
แค่ไข่ไม่พอนะต้องตอก
อันดับแรกต้องตอกไข่ก่อน
ไข่ใส่ในนี้
โอเค ตอกไข่ใส่ในนี้ ให้แม่ทำให้
อ่ะ
ปื้มแป๊บหนึ่งลูก
มีแล้วว่า
ก็ตอกสองอันก่อน
ทำได้ยัง
เดี๋ยวนะ ย่างอีกหนึ่งอัน โอ้มันหยดแล้วลูก
เยอะเลย
หยดแล้ว
ไม่เป็นไร
พี่เป่าทิชชู่ให้พ่อหน่อยลูก
ใช่ไม่เป็นไร ถูกต้อง หยดก็ไม่เป็นไร เราก็ล้างได้ ทีนี้ปื้มคน
ค่อยๆนะ
ค่อยๆคน คนตีแรงๆก็ได้
จับเอามือซ้ายจับ
นี่ นี่
อ่า
ไม่ให้เพื่อนมา
เดี๋ยวสิ นี่ไง ได้ให้ปื้มทำเอง
อ่า
ให้ปื้มทำเอง ให้ปื้มทำเอง ใช่ใช่ใช่ อย่าให้มันหกนะลูก
พี่ปราบใส่เครื่องปรุงให้น้องหน่อย
เดี๋ยวก่อนให้มันไอ้นี้ก่อน อย่าเพิ่งใส่ลูก อย่าเพิ่งเดี๋ยวให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอหน่อยขอหน่อย
โอ้โอ้โอ้
มาขอทำ
ปื้มขอทำเอง เพลงอะไรอ่ะ พี่ปราบร้องเพลงอะไรอ่ะ ร้องดังๆหน่อย
ด
โอ้โห
ู
มีงูมาช่วย อ่ะ
ไหมบ้าง
เสร็จแล้วน้องปื้ม น้องปื้มใส่
พี่ปราบใส่น้ำซุปให้น้องหน่อย
น้องปื้มก็ได้น้องปื้มก็ได้
ตอนนั้นมีอะไรมาช่วย
อ่ะ น้องปื้ม
ตอนที่หมาจะเห่า หมาที่จะเห่าเราที่ซอยนั้นแล้วหมา ตัวนั้นก็มาช่วยเรา
ใช่ หมาตัวดำมาช่วยเราเมื่อวานไปเที่ยวหลังหมู่บ้านใช่ไหม
พี่ปราบใส่5 ช้อนค่ะ
2 3 4
แล้วก็มีหมา
เบาๆเบาๆเบา
อ๋อระวังครับ
3
หกอ่ะ
แล้ว 4
อ่ะ
5
เบรกก่อน เบรกปื้มเบรกก่อน
ๆอ่ะคน
ปื้มเบรกก่อน
คน
ใส่หมดถ้วยเลยไหมน่ะ
ไม่ต้องช่วยไหมหยุดก่อน
ไม่หมด
เดี๋ยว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 
มีเพื่อนมาช่วย
อ้าว
มีจระเข้มาช่วยแล้ว
อ๋อ มีจระเข้มาช่วยด้วย อ้าว
เอาใส่อีก ใส่อีกใส่ ค่ะฝาไม่พอ ต้องใส่นม พอละ
หยดแล้ว
อ่ะแล้วก็นมมาเติม อ่า
อืม
ก็ที่ห้องน้ำเนี่ย
อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย
ซอส
ซอส
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊ว
สองช้อนก็พอ
ขาว สองช้อนก็พอ
อ่า แล้วก็คนอันนี้คน
ซีอิ๊วขาว
ใช่ซีอิ๊วขาวแต่รสชาติมัน เค็ม
มันเหมือน
พอก่อนพอก่อนเอาปรับเอานมพอละ
ซีอิ๊วไม่ขาวอ่ะ
เหรอ
ใช่
ไป
อ๋อ
จะเค็มเค็ม
ใส่นมเอานมใส่ ค่อยๆเทประมาณครึ่งนึงไม่ต้องใส่หมดเลย
อ่ะทีนี้ใส่นม
อืมพอละพอละ
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวปรับคน
ไปคน
เสร็จแล้วเวลา
ตอนนั้นนะ
เดี๋ยว
ใส่ปรับเอาทิชชู่เช็ดไข่ให้หน่อย
ร้องเพลงอะไรลูก โชว์หนึ่งบทเพลง เหมือนเดิมเพลงอะไรดีเพลงช้างก็ได้อ่ะเพลงช้าง
จะฝนตก
อ่ะฝนตกฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว
<laughs> ABC ดีกว่า
A B C D E F G H I J K L M N O P Q
ขอไปเอาเพื่อนมาด้วยนะ
R S T U V W X Y and Z.
โอเค
อ่ะ
Now Y U R A B C N I J K L M N O P
ใช่ ป่ะ ใช่เหรอ
ใช่
โอเคอ่ะโอเคใช่ก็ใช่อ่ะทีนี้อ้าวที
ซีอิ๊วขาว
อ่ะเดี๋ยวแม่
นี้มาเบรกแล้วอันนี้ได้ที่ละเดี๋ยวเทใส่ถ้วยกัน
จระเข้ตัวนี้ไม่เพื่อนเช้า เพื่อนมาเหรอ เพื่อนงูหรือเพื่อนจระเข้ ได้หมดเลย
อ่ะ
อ่ะ
ทีนี้
เค่อยๆเทนะ
เทใส่ถ้วยนี้ สามถ้วยอ๋อต้องกรองด้วยต้องกรองด้วย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวนะน้องปื้ม
จะได้เนื้อเนียนๆเหมือนที่เราทำสังขยาอ่ะไม่พี่ปรับเบาๆแล้วพอแบบว่าพอก็คือพอแล้วครับ พอก่อนครับ
มันหล่นมาข้างล่างเลย
ปรับไม่
ใช่ถูกต้อง
มาข้างล่าง
อืม
อันนี้คือสัตว์
สัตว์ไม่ใช่ฉัตรสัตว์
สัตว์เต็มเลย
สัตว์เต็มเลยถูกต้อง
เออ
นี่นกกระจอกเทศ
อ่ะ
ปรับใส่อีก
นกกระจอก
เทอีก
นิดหนึ่งลูกเท
เทศมีช้าง
อ๋อ
ขยา
อ๋อ
ขอเทใส่
เออ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีว่างอีกหนึ่งมีว่างอีกหนึ่งถ้วยของปลื้มให้น้องปลื้มเทถ้วยสุดท้าย
อันนี้ใช่ไหม
ถ้วยริมนู่นลูกถ้วยริมนะครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ อย่าให้ปลื้มเทถ้วยนั้นนะครับ
ทำเทนิดนึง
ได้ช่วยกัน
ต้องขอเทนิดนึงเดี๋ยวปาก
ได้ครับ
ขอเทเลยขอเทก่อนได้ไหมเริ่มไม่มีฟองแล้ว
อ่ะ
ขอเทหน่อยได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวอ่ะช่วยกันช่วยกันให้น้องปลื้มให้ปลื้มเทหนึ่งอ่ะพอหยุดหยุดให้น้องปลื้มเทที่เหลือ
นะปื้มเทบ้างป่ะ
โอเค
ค่อยๆค่อยๆ
อ่ะเดี๋ยว
หมดแล้วพอแล้ว
อ่ะยังเทให้หมดเลย โอเค พอ หมดแล้วครับ
พอแล้ว
อือหือ
ต่อไปก็ ร่อน
สมาชิกแล้ว
เมื่อขอร่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ได้ไหม เอาเพิ่มก่อน
อันนี้กรองเรียบร้อยกรองเรียบร้อยแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปนึ่ง อ่ะเอาลงนึ่ง
จึ
เปิดฝาปิดอันนี้ฝาปิดอันนี้
จึง
หนึ่งสองสามจงสุก
ลงอีกนิด
สุกแล้
สุกแล้
ว
ว
ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปประดับอ่ะ ประดับหน้ามันตักใส่เลยใช้ช้อนก็ได้นี่ลูก
ไอ้เพิ่งใช้ช้อนได้
นี่ไง
คำใหญ่ไหม
คำใหญ่ก็ได้ลูก
พอแล้ว
นี่มีสาหร่าย มีไข่กุ้ง แล้วก็มี อ๋อมีสองอย่าง
พอแล้วครับน้องปื้ม
ขอกินหน่อย
โอเคกินได้
ต้องขอเยอะๆหน่อย
เอาใส่ไปเลย
ขอเยอะๆหน่อยนึง
ใส่อันนี้บ้างสิครับใส่อันอื่นบ้างสิครับ
จะขอเยอะ
พี่เปิดขอตังค์หน่อย
เออใส่ถ้วยอื่นบ้างใส่ถ้วยอื่น
ๆไอ้ปื้มขอตังค์เยอะ
ได้ก็ตักไป
ฝั่งหนึ่งสาหร่ายฝั่งหนึ่งไข่กุ้ง
ๆนะ
พอแล้วอือฮึ
ชื่อ
จืดโอเค
ฝั่งหนึ่งสาหร่ายฝั่งหนึ่งไข่กุ้ง
พอแล้วครับ
ภาพของปราบเก๋ด้วยมาก
อ่าโอ้ร้อนร้อนอย่าเล่นอย่า
ปื้มตักให้แม่
ภาพของปราบเก๋มาก
อ่า เก๋มากโอเคโอ้ยอันนี้เดี๋ยวละลาย
ของปื้มไม่เก๋นะ
อ่ะ
เอาใส่เลยโอเคน่ากินจังเลย
โอเคพอแล้วใส่แล้ว
ให้กิน
ของปราบเก๋
อืมอันนี้ช่วย
ขอกินได้ไหม
เดี๋ยวอุ๊แต่เดี๋ยวยายจะไปเมือง
อ๋อเสร็จแล้วหน้าตา
ไหม
อันนี้อะไรนะไข
ขอตัก แป๊บนึง
่ตุ๋น อร่อยไหมครับ กูดเลยไหม อือหือหัวลูกชิ้น
แม่ขอชิมนี้หน่อย
เด็กชายหัวลูกชิ้นอร่อยไหมครับ
แม่ขอชิม
อือหือ
ตามนั้น
อืมจานฮะ เอาไปเตรียมตัวยายจะไปตลาดแล้ว
อ่ะไป
ดูดิ
ลาก่อนลาก่อน <laughs> อะไรไหนไหนทำอีกที ตาเลย อ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อน
ประเทศไรด้วยนะ
ครับสวัสดีครับก่อนปื้ม
ประเทศอะไรด้วย นะ
bye bye ก่อน bye bye